นุ่มนิ่มแคร์คุณสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาไปดูเบี้ยประกันของแผนสุขภาพ ไอเฮลท์ตี้อัลตร้า กันค่ะ ว่าแต่ละแบบนะคะ แล้วก็ในช่วงอายุ 20 ปี 30 ปี 40 ปี และ 50 ปี เพศหญิงและเพศชาย ต้องชำระเบี้ยต่อปีประมาณเท่าไหร่บ้าง ที่แผนสมาร์ท ซึ่งแผนนี้นะคะ ค่าห้องนะคะ 1,500 บาทต่อคืน และมีค่ารักษาพยาบาลแบบเหมาจ่ายถึง 3 ล้านบาทเลยค่ะ มาดูกันที่เพศชายก่อนนะคะ อายุ 20 ปี 13,800 บาท อายุ 30 ปี 14,700 บาทค่ะ อายุ 40 ปี 17,700 บาท และอายุ 50 ปีที่ 25,000 บาทเท่านั้นค่ะ ไปที่เพศหญิงกันบ้าง เนื่องจากเพศหญิงนะคะ จะมีความเสี่ยงในการเจ็บป่วยมากกว่าเพศชายนะคะ ก็เลยเบี้ยอาจจะสูงกว่านิดนึงนะคะ สำหรับเพศหญิงที่อายุ 20 ปีค่ะ เริ่มต้นที่ 16,100 บาทค่ะ อายุ 30 ปีอยู่ที่ 17,500 บาท อายุ 40 ปี 20,100 บาทต่อปีค่ะ และอายุ 50 ปี 27,900 บาทต่อปีเท่านั้นค่ะ ไปดูที่แผนบรอนซ์กันบ้างค่ะ ต่อคืนอยู่ที่ 3,000 บาทเลยค่ะ แล้วก็วงเงินคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลนะคะ อยู่ที่ 10 ล้านบาทเลยค่ะ เพศชายนะคะ อายุ 20 ปี 30 ปี 40 ปี และ 50 ปีนะคะ เบี้ยอยู่ที่ 16,400 บาท 17,400 บาท 21,000 บาท 29,400 บาทค่ะ และเพศหญิงนะคะ อยู่ที่ 19,100 บาท 20,800 บาท 23,800 บาท และ 32,900 บาทต่อปีเท่านั้นค่ะ มาต่อกันที่แผนซิลเวอร์ค่ะ แผนซิลเวอร์นี้นะคะ ค่าห้องจะอยู่ที่ 5,500 บาทต่อคืนเลยค่ะ และวงเงินคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลสูงถึง 15 ล้านบาทเลยค่ะ มาดูกันที่เพศชายก่อนนะคะ อายุ 20 30 40 และ 50 ปี เบี้ยนะคะอยู่ที่ 24,700 บาท 27,000 บาท 31,700 บาท และ 43,600 บาทค่ะ เบี้ยก็จะสูงขึ้นตามอายุนะคะ สำหรับเพศหญิงค่ะ อายุ 20 ปี 28,300 บาท 30 ปี 32,000 บาท 40 ปี 36,400 บาท และอายุ 50 ปีอยู่ที่ 50,000 บาทค่ะ แผนที่ 4 นะคะ แผนโกลด์ค่ะ มีวงเงินคุ้มครองนะคะ สูงถึง 25 ล้านบาทเลยค่ะนะคะ ค่าห้องจะอยู่ที่ 9,000 บาทต่อคืนค่ะ ไปดูที่เบี้ยนะคะ เพศชายนะคะ เริ่มต้นที่อายุ 20 ปี 31,900 บาทค่ะ อายุ 30 ปี 35,000 บาท อายุ 40 ปี 40,900 บาทค่ะ อายุ 50 ปี 55,900 บาทค่ะ ไปดูที่เพศหญิงกันบ้างนะคะ โดยเพศหญิงนะคะ อายุ 20 30 40 และ 50 ปีนะคะ เบี้ยประกันก็จะอยู่ที่ 36,500 บาท 41,500 บาท 41,700 บาท และ 64,600 บาทค่ะ สูงขึ้นตามอายุนะคะ ในท่านที่ไม่ได้มีประกันสุขภาพ ไม่ได้มีประกันสังคมนะคะ แต่มีความกังวลเรื่องค่ารักษาพยาบาลที่เราอาจจะมีโอกาสเจ็บป่วยในอนาคตนะคะ ประกันสุขภาพก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเพราะว่าเราไม่อาจรู้ได้เลยว่าเราจะเจ็บป่วยเมื่อและค่ารักษาพยาบาลก็มีความสูงขึ้นในทุกๆปีเลยค่ะนั้นนะคะ ในวันที่เรายังแข็งแรงนะคะ แล้วก็ทำงานมีรายได้นะคะ การเงินไว้ส่วนหนึ่งนะนำมาออมไว้ในรูปแบบของประกันสุขภาพ เพื่อกันไว้เป็นค่าใช้จ่ายในกรณีที่เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นโรคร้ายแรงนะคะ หรือว่ามีการผ่าตัดใหญ่เนี่ยค่าใช้จ่ายในการรักษาหนึ่งครั้งเนี่ย มันหลักแสนหรือหลายๆแสนหรืออาจจะไปถึงหลักล้านแน่นอนเลยค่ะเราวันนี้นุ่มนิ่มแคร์คุณก็มาแชร์เกี่ยวกับเบี้ยประกันนะคะ สุขภาพแผน iHealthy Ultra นะคะ ของบริษัทกรุงไทยแอคซ่าค่ะ หากท่านใดนะคะ มีข้อสงสัยอยากสอบถามอยากปรึกษานะคะ คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์มาได้นะคะ หรือทักแชทมาได้ค่ะนี่นุ่มนิ่มแคร์คุณขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กดติดตามแล้วก็กดใจให้กำลังใจมาตลอดเลยสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ